ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขอทีมงานเจนจิราบวกมอเทราจงโชคดี
เจนจิรา
3 2 1
บวกมอสเทวดา ไปลุ้นกันไป ที่นี่แล้วนะครับก็มารอลุ้นกันอีกครับ เข้าเมฆไปแล้วครับลุ้นครับ
เดินทาง เนียบมาก
เนียบมากๆ เข้าเมฆไปเลยนะครับมารอลุ้นต่อครับ120ผ่านไปนะครับมารอลุ้นกันอีก180ผ่านไปนะครับ230ผ่านไปนะครับ รอลุ้นครับ300ผ่านไปแล้วนะครับแต่บั้งไฟยังไม่โผล่นะครับ ครับเห็นแล้วครับ
ชัดเจนแล้วนะครับ
มือนะครับ
พี่น้องครับตำแหน่งหางครับเบิ่งทางข้างหลองครับนี่นะครับด้านซ้ายฐานจุดนะครับ
เจอแล้วนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆโอ้เบาๆกลับมานะครับไปทางนั้น เลยนะครับ
มีบอดี
สุดยอดน้ำหนักหางครับตำแหน่งหาง อุ้มฝ่าเท่าๆจางๆเคลื่อนตัวเข้าไป
ครับยังชี้อยู่นะครับ
แน่นอนมากๆนี่ท่านนี่ช่วงด้านซ้ายของก้อนดำๆนี่ หางจะเบียดซ้ายพอดีนะครับ เบียดด้านซ้ายเบาๆ400ผ่านไป
400ผ่านไปนะครับเจนจิรา
แน่นอนมากๆ พอเห็นให้พี่ให้น้องผิดหวังครับทีมงานของเจนจิรา เติบโตมาหาจุดขาวๆแจ้งๆครับ
ตามลงมา
โอ้ยไม่ได้กำนะครับไล่ได้หนึ่งเขาใจตั้งแต่ที่แรกแล้ว
428
โอ้เจนจิราได้428นะครับ เจนจิราบวกมอสเทวดานะครับ
เบาดีเบาดี
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
นี่ซ้ำนี่ได้ 500นะ
FC สวัสดีครับ
โอ้ย ไงครับ